สวัสดีค่ะ รับชมรายการ วี อาร์ Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันกรณัฐพรนิพัฒน์กุลค่ะ กองทัพภาคที่สองให้การต้อนรับรองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาว ในโอกาสเดินทางมาเยือนกองทัพภาคที่สองเพื่อกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างทั้งสองกองทัพ ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลโทสวราแสงผลแม่ทัพภาคที่สองให้การต้อนรับพลจัตวาวันทองบุตรวงศ์รองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาวและคณะในโอกาสเดินทางเยือนกองทัพภาคที่สองเพื่อกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างทั้งสองกองทัพโดยได้หารือข้อราชการความร่วมมือในการปฏิบัติงานร่วมกันโดยใช้กลไกของความร่วมมือที่มีอยู่ปรึกษาหารือร่วมแก้ไขปัญหาในพื้นที่รับผิดชอบและมีการขยายความร่วมมือชุดประสานงานประจำพื้นที่ได้มีการแลกเปลี่ยนข่าวสารนำไปสู่การแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ชายแดนรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาอื่นๆอาทิการลาดตระเวนร่วมทั้งทางบกและทางน้ำการศึกษาดูงานของนายทหารระดับกลางตลอดจนความร่วมมือในโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนและการปลูกป่าอาเซียนส่งผลให้พื้นที่ชายแดนไทยลาวมีความสงบเรียบร้อยประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนอกจากนั้นได้เยี่ยมชมโครงการทหารพันดีกรมทหารราบที่สามกองพันทหารราบที่สองกองพลทหารราบที่สามเพื่อนำไปขยายผลสร้างความเข้มแข็งหมู่บ้านคู่ขนานตามแนวชายแดนไทยลาวซึ่งการเดินทางเชื่อมความสัมพันธ์ไทยลาวในครั้งนี้ผู้บังคับหน่วยทหารของทั้งสองฝ่ายจะได้มีโอกาสพบปะพูดคุยแสดงความคิดเห็นและให้ข้อเสนอแนะเพื่อแสวงหาความร่วมมือทางด้านการทหารในการแก้ไขปัญหาร่วมกันอาจจะส่งผลให้เกิดความมั่นคงตามแนวชายแดนและความสงบสุขแก่ประชาชนของทั้งสองประเทศและต่างเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดผ่านกิจกรรมต่างๆที่ดำเนินการร่วมกันเช่นการฝึกศึกษาและการแลกเปลี่ยนการเยือนในทุกระดับเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงต่อไป แม่ทัพภาคที่สี่พบปะให้กำลังใจสมาชิกฟาร์มตัวอย่างโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพื้นที่ของจังหวัดยะลาและปัตตานีค่ะ พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ลงพื้นที่พบปะให้กำลังใจเยี่ยมชมการดำเนินกิจกรรมฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณบ้านเบตงจังหวัดยะลาโดยก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า ตามพระราชสวนีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ให้จัดตั้งฟาร์มตัวอย่างและหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความมั่นคงตามแนวชายแดนเป็นแหล่งจ้างงานช่วยเหลือราษฎรให้มีงานทำมีรายได้เพียงพอเลี้ยงชีพเป็นแหล่งผลิตอาหารที่ปลอดภัยให้แก่ท้องถิ่นเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับราษฎรรวมกลุ่มการประกอบอาชีพและมีมาตรการระวังภัยป้องกันตนเองให้พ้นจากภัยคุกคามของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง และได้เข้าเยี่ยมเยียนสมาชิกและมอบถุงยางชีพให้กับสมาชิกผู้อาวุโสและผู้ป่วยติดเตียงที่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านจาระปูโงะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ต่อมาแม่ทัพภาคที่สี่ได้เดินทางให้กำลังใจพี่น้องไทยพุทธที่อาศัยอยู่ในประเทศมาเลเซียที่วัดพิกุลบุญญารามบ้านตาเซะตำบลลูกาเซมังอำเภอเปิงกาลันฮูรูรัฐเปลักประเทศมาเลเซียค่ะ โดยได้พูดคุยสอบถามถึงความเป็นอยู่ด้านอาหารการกินที่อยู่อาศัยปัญหาด้านต่างๆซึ่งก็เปรียบเสมือนการมาเยี่ยมญาติที่ต้องมีของติดไม้ติดมือเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้แก่ครอบครัวคนไทยก็ได้สร้างรอยยิ้มและความยินดีเป็นอย่างมาก จากนั้นแม่ทัพภาคที่สี่ได้พบปะให้กำลังใจสมาชิกฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตำบลไม้แก่นอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีมีเนื้อที่จำนวน เจ็ดสิบห้า ไร่โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมาเพื่อช่วยจ้างงานให้กับราษฎรมีงานทำมีรายได้เพียงพอเลี้ยงครอบครัวเป็นแหล่งอาหารที่สะอาดปลอดภัยและราคาถูกให้กับราษฎรในพื้นที่ตลอดจนเป็นแหล่งทัศนศึกษาดูงานและแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วย เจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกได้ลงนามในสรุปผลการประชุมสาธิตกติกาการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีของกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งหลังจากนี้ค่ะจะเป็นการเตรียมการในด้านต่างๆก่อนที่จะมีการทดสอบจริงในห้วงเดือนพฤศจิกายนนี้ พลโทสรรเสริญคล้ายแก้วเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกได้เป็นประธานในพิธีลงนามสรุปผลการประชุมสาธิตกติกาการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ สามสิบเอ็ด หรือ เอ อาร์ม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมีผู้แทนของกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนร่วมลงนามในครั้งนี้ด้วย โดยเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกระบุว่าการประชุมดังกล่าวเพื่อหารือและตกลงใจการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องทั้งปวงให้ได้ข้อยุติสำหรับการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนที่จะจัดขึ้นในห้วงเดือนพฤศจิกายนนี้ณศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งในปีนี้ค่ะกองทัพบกเน้นนโยบายของการพัฒนาสัมพันธ์การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกันของกำลังพลในทุกระดับและลดบรรยากาศของการแข่งขันทั้งนี้การประชุมสาธิตกติกาการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีของกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ สามสิบเอ็ด กองทัพบกได้เชิญผู้แทนของกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนมาเข้าร่วมการประชุมในห้วงระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพั ห้าร้อยหกสิบหก พร้อมทั้งพาชมสนามยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกณเขาปากทวารภายในศูนย์การทหารราบซึ่งเป็นสถานที่ที่จะใช้ทดสอบจริงรวมไปถึงรับชมการสาธิตการทดสอบยิงปืนในประเภทต่างๆด้วย วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรฝึกอบรมการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการบริหารการพยาบาลรุ่นที่ สิบเจ็ด เพื่อเป็นเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จของผู้ที่จะบริหารการพยาบาลค่ะพัฒนางานพยาบาลให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด พลโทมานพลเล็กสกุลผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาหลักสูตรฝึกอบรมการพยาบาลเฉพาะทางสาขาการบริหารการพยาบาลรุ่นที่ สิบเจ็ด จำนวน สี่สิบห้า นายเพื่อเป็นเกียรติและเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จของนายทหารนักเรียนของวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกที่สำเร็จการศึกษาและเป็นผู้บริหารทางการพยาบาลต่อไป ซึ่งถือเป็นบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะในการบริหารทางการพยาบาลต้องมีภาวะผู้นำมีการพัฒนาตนเองและพัฒนาบุคลากรในหน่วยงานให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง สามารถสร้างเครือข่ายของการทำงานในสหสาขาวิชาชีพได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกได้จัดการศึกษาในหลักสูตรดังกล่าวทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติตั้งแต่วันที่ เจ็ด มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้ารับการศึกษาจำนวน สี่สิบห้า นายซึ่งได้รับการสนับสนุนคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันต่างๆทั้งจากมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลของภาครัฐและเอกชนนอกจากนี้ค่ะยังได้รับการสนับสนุนจากกองการพยาบาลโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในการเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาประจำกลุ่มให้กับนายทหารนักเรียนได้วิเคราะห์การเป็นผู้บริหารทางการพยาบาลเพื่อนำไปสู่งานบริการพยาบาลที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ช่วงนี้ไปดูน้องทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับหกสิบหก ของกรมทหารม้าที่ สาม นะคะซึ่งเขาได้มีการโชว์ลีลาศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแม่ไม้มวยไทยตามนโยบายของกองทัพบกค่ะ หน่วยฝึกทหารใหม่กรมทหารม้าที่ สาม ดำเนินการฝึกศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแม่ไม้มวยไทยให้กับน้องๆทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ทหารใหม่ได้เรียนรู้ศิลปะป้องกันตัวประจำชาติไทยโดยกำหนดการฝึกในห้วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาของวันจันทร์อังคารพฤหัสบดีและวันศุกร์ค่ะ โดยมีชุดครูมวยไทยจากค่ายมวยกองทัพภาคที่ สาม ทำการฝึกให้ตามนโยบายของกองทัพบกในการส่งเสริมกีฬามวยไทยซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพต่อไป สำหรับศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแม่ไม้มวยไทยนั้นมีความโดดเด่นทางด้านของเทคนิคการกอดคอต่อสู้เป็นการใช้ทั้งกายและใจโดยการต่อสู้จะใช้ร่างกายเป็นอาวุธในการโจมตีซึ่งจะใช้ทั้งหมัดศอกเข่าและเท้า โดยผู้บัญชาการทหารบกได้มีนโยบายให้ทหารทุกหน่วยในการส่งเสริมกีฬามวยไทยเพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับกำลังพลได้รู้รักในศิลปะแม่ไม้มวยไทยมวยโบราณมวยสากลพร้อมทั้งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้มีความเชื่อมั่นกล้าหาญและมีระเบียบวินัยและที่สำคัญค่ะเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการออกกำลังกายฝึกมวยไทยเชื่อมความสามัคคีผ่อนคลายหลังจากการฝึกและห่างไกลยาเสพติดอีกด้วย ที่ค่ายฝึกรบพิเศษ เอ ศูนย์ สาม หน่วยฝึกทหารใหม่กรมรบพิเศษที่สองดำเนินการฝึกเดินทางไกลและพักแรมให้กับทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับหกสิบหก โดยทำการฝึกภายใต้มาตรการการป้องกันการเกิดโรคลมร้อนอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้พันเอกอลงกตเพ่งพิษผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่สองได้ตรวจเยี่ยมการเดินทางไกลและพักแรมของทหารใหม่พร้อมทั้งพบปะให้โอวาทและมอบผลไม้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจค่ะ คุณผู้ชมคะผู้ที่สมควรได้รับโอกาสนั้นคือผู้ที่แสวงหาและไขว่คว้าในโอกาสเหล่านั้นค่ะในการแก้ไขข้อผิดพลาดของตนเองจากเยาวชนที่อยู่ในความคุ้มครองของการดูแลสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนที่เคยผิดพลาดนะคะนำมาสู่การฝึกฝนพัฒนาและส่งเสริมการศึกษาตามระบบของกองทัพเพื่อให้เป็นคนที่มีคุณภาพค่ะโดยได้สมัครเข้ามาเป็นทหารกองประจำการกลับตัวกลับใจและเชื่อว่าสังคมนั้นจะให้โอกาสพวกเขานะคะและนี่ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดอีกชิ้นหนึ่งจากกองทัพบกนั่นก็คือการให้โอกาสค่ะติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษโดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สองค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โอกาสคือสิ่งที่ทุกคนปรารถนาครับ และการได้รับโอกาสนั้นจะยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่ได้รับ ในโอกาสที่พูดถึงในวันนี้ กองทัพบกของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และผมขอพาทุกท่านมาอยู่ที่หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่ สองร้อยสอง กรมทหารช่างที่สองครับ ท่านผอ.ทราบถึงโครงการนี้จากที่ไหนได้อย่างไรครับ
สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ได้รับโอกาสอันดีครับ โดยท่านสัสดีจังหวัดนะครับ ก็เข้ามาประชาสัมพันธ์โดยนำหน่วยค่ายทหารกองร้อยกองพันต่างๆเนี่ยเข้ามาได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็รู้สึกว่าเด็กจะให้ความสนใจ แล้วก็ประชาสัมพันธ์การให้กับผู้ปกครองทราบว่าเป็นทหารเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ ผู้ปกครองก็เห็นชอบเห็นดีด้วยประกอบกับเด็กหลายๆคนเนี่ยเห็นช่องทางที่จะมีอาชีพที่ตัวเองชอบครับทหารเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เด็กบอกว่าสง่างามใส่เครื่องแบบแล้วเท่เด็กก็เลยอยากอยากจะเป็นทหารนะครับ
สำหรับตัวเยาวชนเมื่อตอนอยู่สถานพินิจเนี่ยท่านผอ.คงได้เห็นแล้วแหละว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไร แล้วพอเข้ามาอยู่ที่หน่วยฝึกผ่านไปแล้วเดือนหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสิ่งที่เห็นเลยก็คือ บุคลิกภาพนะครับความมีระเบียบนะครับแล้วก็ลักษณะคำพูดนะครับมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับตลอดจนได้มานั่งพูดคุยเมื่อกี้นี้ครับก็พบว่าเด็กเนี่ยเริ่มมีความคิดเริ่มมีมุมมองที่ดีกับ กับอนาคตของตัวเองครับโดยโดยใช้วิธีการทหารเป็นเป็นสื่อสำคัญนะครับอันดับแรกเลยต้องขอชื่นชมนโยบายดีๆนะครับก็นโยบายที่ ใช้เด็กและเยาวชนที่มีความชื่นชอบแล้วก็มีใช้คำว่ามีมีใจรักในการเป็นทหารเข้ามาสมัคร
แนะนำตัวอย่างที่ที่มีความเปลี่ยนแปลงสักนิดนึงจะเป็นใครก็ได้ฮะในแถวนี้ อันนี้คือน้องๆที่อยากอยู่ในสถานที่ทั้งหมดเลย
อ๋อ คนนี้ครับเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นเด็กซุกซนอยู่ในสถานพินิจนะครับชอบเล่นกีฬาก็ แอบเรียนบ้างโดดเรียนบ้างเนาะ ทางสถานที่ก็เข้ามาเยี่ยมแล้วก็เห็นความ แตกต่างอย่างชัดเจนครับอันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของบุคลิกภาพที่มีความสง่างามนะครับแล้วก็เมื่อกี้นี้ได้พูดคุยแล้วครับเขาก็เริ่มมีความคิดที่โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
เพื่อนในสถานพินิจกลับมาเจอเพื่อนที่เขาเป็นทหารด้วยกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างแตกต่างกันไหม
อยู่ข้างในบางคนก็เห็นแก่ตัวครับเอาตัวเองให้รอดครับ มาอยู่ที่นี่ได้รู้จักเพื่อนได้ฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันครับ รู้สึกดีกว่าครับ
กับผมร้อยโทอานนท์เชิดสันเทียผู้ฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่สองร้อยสองกรมทหารช่างที่สองครับสำหรับน้องๆที่จากสถานพินิจนะครับศูนย์ฝึก เด็กและเยาวชนภาคสามนะครับซึ่งได้มารายงานตัวกับของหน่วยก็มีความประพฤติที่สามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อน แล้วก็สามารถฝึก มีบางนายที่สนใจเข้าไปในสิบครับในกองทัพบกของเราเองนะครับจะทำหน้าที่ในการฝึกน้องๆ แล้วก็ ทำให้น้องๆเนี่ยได้ปรับระเบียบวินัยนะครับทำให้น้องๆเนี่ยกลับไปอยู่ในสังคมที่บ้านนะครับได้อย่างมีคุณภาพและเป็นทหารที่ดีครับขอบคุณครับ
จากยอดดอยแดนไกลใครจะเห็น จากลำเค็ญเพียงใดใจยังมัน จะพ้องไทยชั่วนิรันดร์ สิ้นชีวันก็ยังห่วงห่วงแผ่นดิน
มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จัดการฝึกอบรมเพิ่มพูนทักษะและศักยภาพในการปฏิบัติงานของสารวัตรทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่สนามฝึกกองร้อยสารวัตรทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ายเมงรายมหาราชจังหวัดเชียงราย ได้จัดการฝึกอบรมของกองร้อยสารวัตรทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ในการฝึกตามหน้าที่ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยการฝึกประกอบด้วยการฝึกวิชายิงปืนฉับพลัน การจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัด การตรวจค้นยานพาหนะ การควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย การเข้าควบคุมพื้นที่ทางยุทธวิธี ตลอดจนการฝึกในการช่วยเหลือกู้ชีพฉุกเฉินและการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มพูนทักษะความสามารถและความชำนาญแก่สารวัตรทหารในสังกัดมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ทุกนายในการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งต่อตัวเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและเพื่อให้เกิดความสัมฤทธิ์ผลในการปฏิบัติตามนโยบายของหน่วยต้นสังกัดค่ะ กองกำลังเทพสตรีโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ได้จับกลุ่มขบวนการลักลอบขนย้ายรถจักรยานยนต์ออกนอกประเทศพร้อมกับของกลางค่ะ กองกำลังเทพสตรีโดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ทำการซุ่มจับกุมการกระทำความผิดนำรถจักรยานยนต์ส่งข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านผ่านช่องทางธรรมชาติบริเวณริมแม่น้ำกระบุรีซอยนาน้อยหมู่ที่สองตำบลปากจันอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองโดยพบเรือหางยาวติดเครื่องยนต์พร้อมกับชาวเมียนมาสองคนนะคะได้แล่นข้ามมาจากหมู่บ้านหลุมพอยีฝั่งประเทศเมียนมาต่อมาได้มีคนขับรถจักรยานยนต์สองคันมาจอดไว้บริเวณสวนปาล์มน้ำมันห่างจากริมลำน้ำกระบุรีประมาณห้าสิบเมตร และต่อมาค่ะชาวเมียนมาที่มากับเรือได้เดินขึ้นไปขับรถจักรยานยนต์เพื่อนำมาลงเรือลำดังกล่าวทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีการแสดงตัวเข้าจับกุมแต่ชายทั้งสองคนได้กระโดดน้ำพยายามที่จะดึงเรือออกจากริมตลิ่งแต่เจ้าหน้าที่ก็ดึงเรือหางยาวไว้ได้นะคะชายทั้งสองคนจึงว่ายน้ำหลบหนีข้ามกลับไปยังฝั่งประเทศเมียนมาทางเจ้าหน้าที่จึงยึดของกลางรถจักรยานยนต์สองคันซึ่งมีสภาพใหม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหนึ่งกยชพสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งและป้ายทะเบียนสี่ขทกทมเก้าเก้าสี่ศูนย์รวมทั้งเป็นเรือหางยาวพร้อมเครื่องยนต์หนึ่งลำค่ะเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป กรมการสัตว์ทหารบกได้มีการเพิ่มพื้นที่โครงการอาชาบำบัดเพื่อดูแลช่วยเหลือบุคคลที่มีความต้องการพิเศษโดยเน้นย้ำหน่วยดำเนินการอย่างเต็มระบบพร้อมสร้างส่วนร่วมของผู้ปกครองควบคู่ไปกับการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่างใกล้ชิดค่ะ ตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกให้กรมการสัตว์ทหารบกดำเนินการเรื่องอาชาบำบัดเพื่อเป็นการช่วยเหลือบุคคลที่มีความต้องการพิเศษและแบ่งเบาภาระของครอบครัวซึ่งกรมการสัตว์ทหารบกมีหน่วยขึ้นตรงที่สามารถดำเนินการได้ได้แก่กองการสัตว์และเกษตรกรรมที่หนึ่ง สอง และสามกองพันสัตว์ต่างและแผนกขี่ม้าโดยให้หน่วยค่ะได้ดำเนินการอย่างเต็มระบบต้องมีการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางประกอบด้วยความพร้อมของม้าและครูฝึกม้าเจ้าหน้าที่จับจูงหน่วยงานที่ดูแลผู้ที่มีความต้องการพิเศษสถานศึกษาหน่วยงานด้านสาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์และนักกายภาพบำบัด ที่สำคัญค่ะผู้ปกครองและครอบครัวต้องเข้ามามีส่วนร่วมโดยจะต้องมีการประเมินพัฒนาการของผู้ที่เข้ามาบำบัดอย่างต่อเนื่องไม่ใช่มาขี่ม้าแล้วกลับบ้าน ซึ่งปัจจุบันนะคะมีหน่วยที่ดำเนินการได้แล้วสองหน่วยได้แก่กองพันสัตว์ต่างกรมการสัตว์ทหารบกร่วมกับสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์และมูลนิธิดุลพาธร โดยดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาอาชาบำบัดให้กับเด็กที่มีความต้องการพิเศษในด้านสมองจิตใจและการเคลื่อนไหวเพื่อให้การพัฒนาการทางด้านสมองจิตใจและการเคลื่อนไหวนั้นดีขึ้นสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปกติ ซึ่งมีเด็กเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนสิบสองคนค่ะ โดยแพทย์จากสถาบันดังกล่าวข้างต้นก็ได้มีการทำการประเมินเด็กก่อนเริ่มกิจกรรมและจะทำการประเมินทุกสี่เดือนนะคะซึ่งเด็กๆและครอบครัวก็มีความตั้งใจและมีความสุขในการร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมาก และสถานที่ที่สองค่ะที่กองการสัตว์และเกษตรกรรมที่สองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาได้มีการดำเนินโครงการอาชาบำบัดรุ่นที่หนึ่งจัดให้มีขึ้นในทุกวันพุธระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการทดลองค่ะโดยเป็นความร่วมมือระหว่างกองการสัตว์และเกษตรกรรมที่สองสนับสนุนชุดครูฝึกม้าและเจ้าหน้าที่จับจูงกับศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด นครราชสีมา มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สิบ คนนะคะพร้อมกับผู้ปกครองโดยมีบุคลากรทางการแพทย์คอยกำกับดูแลและทำการประเมินผลอย่างใกล้ชิด ขอบคุณน้องฟ้าด้วยนะคะวันนี้ในอดีต ยี่สิบสอง มิถุนายนร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ วี อาร์ Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต ยี่สิบสอง มิถุนายน วันป่าฝนโลก ป่าฝนผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุด เก่าแก่ที่สุด และให้อะไรกับโลกใบนี้มากมายหลายอย่าง แต่เมื่อเราสูญเสียพื้นที่ป่าฝนไปในทุกปี และคาดว่าการสูญเสียพื้นที่ป่าฝนจะทำให้สิ่งมีชีวิตหลายชนิดสูญพันธุ์ นักอนุรักษ์จึงได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนของทุกปีเป็นวันป่าฝนโลก เพื่อสร้างความตระหนักถึงความสูญเสียที่กำลังเกิดขึ้นและสร้างความร่วมมือเพื่อรักษาป่าฝนให้ยังคงอยู่กับโลกต่อไป วันนี้ในอดีต ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินเยือนสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ที่เมืองอนาไฮม์รัฐแคลิฟอร์เนีย ในระหว่างการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศสหรัฐอเมริกาพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาในขณะที่ทั้งสองพระองค์ยังทรงพระเยาว์ หมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้วนะคะรายการข่าวต่อไปรับชมข่าวในพระราชสำนักวันนี้ดิฉันกรณัฐพรนิพัฒน์กุลและทีมข่าวขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ